ผมจะมีคำคำหนึ่ง ที่หลังจากที่ผมจบเขาใหญ่ร้อยมานะ ผมบอกเลย ฝันน่ะมันมีสิทธิ์ที่จะฝันทุกคนแหละ แต่ขึ้นอยู่ว่าคุณเนี่ย จะพยายามไปถึงไหม ไม่ถึงก็ทำใหม่ ทำซ้ำๆสักวันหนึ่งมันก็ถึงฝันแล้วครับ คือผมจะเป็น สองบุคลิก เหมือนเป็นคนสองบุคลิก ลุงโอมคือ เหมือนกับคนแก่ใจดีอะ แต่ถ้าเกิดเป็นตาว่าวจะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งใจร้อนหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายมันมาจาก เมื่อก่อนเราเป็นแบบเด็กสายช่างเนาะมันก็ต้องแบบคุมคนแล้วก็เมื่อก่อนเราดื้อเป็นคนดื้อก็เลย เขาก็เลยเรียกตาว่าวตาว่าวตาว่าวมันจะมาจากเพลงเมื่อก่อนว่าวที่เราชอบเล่นอย่างเงี้ย แล้วผมไปเต้นเขาก็เลยเรียกผมเป็นตาว่าวตาว่าวเป็นฉายาเฉยๆ ตอนนั้นผมอ้วนร้อยร้อยสี่โลประมาณร้อยสี่โลทุกอย่างอันไหนที่เป็นควัน ผมเล่นหมด ผมวนอยู่กับมันอย่างเงี้ย เข้าบำบัดก็โดน ติดคุกก็โดน โดนหมดอะไปตรวจเจอ สามโรคฮิตเบาหวานความดัน ไขมัน เคยออกกำลังกายสามรอบแล้วแต่ไม่สำเร็จสักรอบแค่เกิดครั้งนี้ไม่ได้ก็ยอมตายกับสามโรคนั่นแหละครับ ผมมีลูกสาวสามคนผมกลัวผมจะอยู่ไม่ถึงกลัวเขาเรียนไม่จบพวกเนี้ย ก็เลย หันมาออกกำลังกาย ก็ปีแรกผมว่าผมลดน้ำหนักแบบหักดิบมันจะโทรมมากดูไม่ได้อะเหมือนขี้โรค เจ็ดแปดเดือนแรกอะผมไม่กินข้าวอะผมตัดข้าวออกจากชีวิตผมไปเลยชีวิตอยู่ด้วยน้ำเต้าหู้กับนมแล้วก็ขนมปังโฮสวีทผมพยายามบอกคนอื่นนะบอกบอกว่าอย่าทำตามผม ผมมันออกพวกแนวโรคจิตคนบ้าตอนนั้นเริ่มวิ่งแล้วครับเริ่มวิ่งแล้วเริ่มก็ทั้งออกกำลังกายด้วยคือพูดง่ายๆวิ่งจนวูบอะวิ่งหนักมากผมผมอีกคนหนึ่งที่วิ่งหนักแล้วก็ไม่กินไงบางทีไปร่วงที่บ้านจนแบบแม่แกบอกไม่ให้วิ่งแล้วอะ มันก็ขึ้นอยู่ว่า จะใช้ตัวไหนถ้าเกิดจะใช้ทำเวลาทำอะไรพวกเนี้ยผมก็จะใช้ลูกบ้าของตาว่าวแต่ถ้าเกิดจะใช้ความทนความแบบใจเย็นก็จะใช้แบบลุงโอมคือใจเย็นๆเนี่ยคือลุงโอมแต่ถ้าเกิดใจร้อนบุ่มบามหุนหันพลันแล่นไม่ยอมใครจะใช้ตาว่าวจะดึงตาว่าวออกมาคือดึงศักยภาพของตาว่าวมาใช้ อยากจะลองดูดิจากคนร้อยโลตั้งปฏิฐานไว้ว่าจากคนร้อยโลจะจบร้อยโลได้ไหม ผมว่ามันไกลไกลมาก ไกลจนเขาด่าว่าบ้า บ้าเออบ้าบ้าผมก็ยอมรับว่าผมบ้า ผมบอก จบครั้งแรกอะที่ผมจบผมจบเพื่อความสะใจ ผมจบเพื่อแบบต้องการลบคำดูถูกคำดูแคลนของคนคนหลายๆคนที่แบบเขาแบบเคยดูถูกเราไว้อะ แต่ตอนเนี้ย ผมอยากวิ่งเข้าหาความสุขมากกว่าที่คิดไว้คืออยากนำน้องน้องๆอะไปจบร้อย สนามไหนก็ได้แต่ผมว่าสนามที่ผมดูไว้ก็คือเขาใหญ่นี่แหละ ผมว่ามันเป็นสนามที่ผมว่า perfect แล้วมันไม่ไกลจากบ้านผมไงผมคนโคราช รู้สึกนะคือผมใจเย็นขึ้นน้ำหนักก็ดีขึ้นสุขภาพผมก็ไม่มีอะไรละความเบาหวานความดันไขมันผมก็ไม่เหลือละตอนนี้ก็ไม่ต้องกินยาแล้วก็กลับมาปกติอ่ะผมบอกคำนึงบอกว่าคนเราร่างกายไม่เหมือนกันคุณต้องหา จุดของคุณ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จมันอยู่ที่ใจอย่างเดียวเลยครับมันอยู่ที่ใจกับเป้าหมายอ่ะเขาผมถึงบอกว่ามันอยู่ที่เป้าหมายตั้งเป้าหมายไว้ ถ้าเกิดคุณข้ามมันไปได้มันก็สำเร็จนะผมก็พยายามบอกหลายทีครับบอกถ้าเกิดคุณข้ามไปได้คุณก็สำเร็จสักวันเนี่ยมันต้องถึงฝันน่ะ